ต่อไปนะครับนักเรียนครับ คุณครูก็จะสอนลูกๆทุกคนนะครับ เขียนสูตรโครงสร้างของกลุ่มประจุลบที่มีออกซิเจนนะครับล้อมรอบอะตอมกลางอยู่นะครับ หลักการเขียนก็จะเหมือนเดิมครับลูกครับ หลักการเขียนก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ทีนี้ครับในกรณีที่เป็นประจุลบแล้วมีออกซิเจนอยู่ล้อมรอบเนี่ยนะครับ ลูกต้องคำนึงถึงอะไรด้วยนะครับ อย่างที่คุณครูสอน ลูกต้องคำนึงถึง formal charge ด้วย เพราะว่ามันจะสามารถเขียนได้หลายโครงสร้างมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องคำนึงถึง formal charge ด้วย ทีนี้คุณครูอยากให้ลูกรู้จักนะครับแนะนำอีกนิดนึงนะครับ ลูกๆครับ เรามาดู formal charge ของออกซิเจน เพราะว่าตอนนี้เราจะเรียนประจุลบที่มีออกซิเจนล้อมรอบใช่ไหมครับ ลูกสังเกตดูนะครับ กรณีที่ออกซิเจนเขาเกิดพันธะคู่ลูกดูนะครับซัลเฟอร์นะครับ ดูโครงสร้าง C เห็นปะถ้าออกซิเจนนะครับ เกิดพันธะคู่ formal charge ของออกซิเจนจะเป็นอะไรลูก จะเป็น0นะครับ ก็ออกซิเจนอยู่หมู่ 6 ใช่ไหมครับ แล้วก็มันมี2ขีดกับ 4 จุดอะก็เป็น 6 ก็6ลบ6ก็เป็น0ถูกไหมครับ เพราะนั้นให้ลูกๆต่อไปนี้นะครับ ต่อไปนี้เราจะเจอออกซิเจนเป็นอะตอมล้อมรอบนะ ถ้าลูกจำเนี่ยมันจะเร็วมาก โอเคปะถ้าลูกไม่จำลูกก็อย่างเงี้ยเหมือนเดิมอะเอาขีด เอาจุดรวมกัน เอาเวเลนซ์เป็นตัวตั้ง จากนั้นลบจุดลบขีด เย่โอเคปะแต่ตอนเนี้ยเราจะให้มันเร็วขึ้น จำเลยก็ดีมากว่าถ้าออกซิเจนเกิดพันธะคู่ formal charge จะเป็นอะไรลูก จะเป็น0แต่ถ้าออกซิเจนเกิดพันธะเดี่ยว ถ้าออกซิเจนเกิดพันธะเดี่ยว formal charge จะเป็น-1อ่ะลูกก็เอา6เป็นตัวตั้งเหมือนเดิม จากนั้นลบขีดลบจุด1ขีด1ขีดกับอีก6จุดก็เป็น7 6ลบ7ก็ได้-1แต่ไปนี้นะครับ ต่อไปนี้นะลูกรู้เหตุผลแล้วนะทำไมออกซิเจนเกิดพันธะคู่แล้ว formal charge เป็น0ก็ตามนี้เนาะ แต่คุณครูจะให้ลูกจำเลยมันจะได้เร็วมาก จำไว้นะครับออกซิเจน formal charge จะเป็น0เมื่อเกิดพันธะคู่ formal charge จะเป็น-1เมื่อเกิดพันธะเดี่ยวลูกก็จำง่ายๆเนี่ยมัน1ขีดเนี่ยก็เปรียบเสมือนเครื่องหมายลบอะโอเคป่ะ1ขีดก็-1 2ขีดก็0ทันทีเลยโอเคนะครับจำได้แล้วนะ ทีนี้ครับเห็นไหมคุณครูจะสอนลูกเขียนพวกกลุ่มประจุลบทั้งหลายที่มีออกซิเจนล้อมรอบนั่นหมายความว่าออกซิเจนเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นอะตอมล้อมรอบส่วนอะตอมที่เหลือจะเป็นอะตอมกลางนะครับ คุณครูขออนุญาตทบทวนเรื่องการพิจารณาโครงสร้างที่เหมาะสม นอกจากลูกๆจะต้องเขียนโครงสร้างของเขาแล้ว ลูกต้องพิจารณาโดยคำนึงถึง formal charge ด้วยนะครับโดย formal charge ที่ลูกเลือกนะครับโครงสร้างของเรามีประจุใช่ไหมครับผลรวมของ formal charge ต้องเท่ากับประจุของโครงสร้าง จากนั้นครับลูกก็มาดูการกระจายของ formal charge ธาตุที่มีค่า En สูง formal charge ต้องเป็นอะไรลบ En ต่ำ formal charge ต้องเป็นบวก และลูกจำได้ไหมครับออกซิเจนเนี่ยนะครับมันอยู่ในตระกูล En สูงถูกไหมครับ เพราะนั้นนะครับส่วนใหญ่เนี่ยออกซิเจนมักจะมีค่า En สูงกว่าธาตุอะตอมกลางอยู่แล้วแหละเพราะนั้นออกซิเจน formal charge ควรจะเป็นอะไรนะลูกควรจะเป็นลบนะครับในกรณีสูตรโครงสร้างที่ formal charge สูงๆเช่นเป็นบวก2ลบ2หรือบวก3ลบ3อุ้ยตรงนี้ครูเขียนผิดนะครับ ลูกต้องแก้เป็น ลบ3นะโทษทีนะ บวก2ลบ2บวก3ลบ3ถ้า formal charge ของอะตอมใดก็ตามที่มันสูงๆมันมักจะไม่สูตรนั้นจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับโอเคนะลูกต้องดูคำนึงถึงทุกสิ่งทุกอย่างด้วย นะครับลูกครับแล้วคุณครูก็ขออนุญาตทบทวนอีกหนึ่งรอบนะครับอนุญาตไหมครับ ไม่อนุญาตก็ต้องอนุญาตนะครับ <laughs> เอาลูกครับมาดูเลยถ้าออกซิเจนนะครับลูกครับเกิดพันธะคู่ถ้าเกิดพันธะคู่ก็อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวหรือ lone pair ก็2คู่ถูกไหมถ้าเกิดพันธะคู่ formal charge จะเป็นอะไรลูก เป็น0ถูกไหมครับ แต่ถ้าออกซิเจนเกิดพันธะเดี่ยว พันธะเดี่ยวก็เติมอีก3คู่พันธะเดี่ยว formal charge จะเป็นอะไรนะ ลบอะไรนะลูกลบ1โอเคนะครับลูกต้องจำให้ได้ก่อนนะหลักณจุดนี้ลูกต้องจำให้ได้นะครับนะโอเคแล้วการเลือกสูตรโครงสร้างลูกควรจะเลือกโครงสร้างที่ formal charge ต่ำๆนะครับ formal charge ต่ำๆโดยธาตุที่ En สูง formal charge ควรจะเป็นลบ โอเคนะตรงนี้สำคัญนะตรงนี้สำคัญมากๆเลย โอเคนะครับ ทีนี้ครับลูกมาดูทีละตัวเลยนะครับเริ่มแรกเลยครับดู NO2 ลบ นะครับ NO2 ลบนะครับ NO2 ลบครับลูกครับอ่านว่า nitrite ion นะครับ nitrite ion นะครับโอเคนะไอออนพวกนี้ลูกควรจะจำได้นะเพราะว่าเราจะเจอไปอีกนานจนถึงจบม.6 จนเข้ามหาวิทยาลัยนะครับโอเคนะหรือบางคนอาจจะต้องเจอตลอดชีวิตเช่นครูเพราะรู้ต้องไปเป็นครูนะครับนะ เอาครับลูกครับมาดูเลย NO2 ลบอ่านว่าในอะไรลูก nitrite ion นะครับพยายามออกเสียงตามนะ1 2 3ในอะไร nitrite ion นะครับโอเคแน่นอนครับไนโตรเจนเป็นอะตอมกลางแน่นอนถูกไหมเพราะออกซิเจนจำนวนมากกว่า ทีนี้ครับลูกรวม valence electron นิดนึง ได้เท่าไหร่ครับไนโตรเจนหมู่5ออกซิเจนหมู่6มี2อะตอม6 2เป็น12บวก5เป็น17แล้วลบ1ก็รับมาอีก1ก็เป็น10อะไรลูกเป็น18อ่ะคุณครูคิดเลขเร็วเลยนะจากนั้นคุณครูก็จะเขียนโครงสร้างเขาครับ ลูกครับคุณครูเขียนโครงสร้างนะครับก็ไนโตรเจนอยู่ตรงกลางแล้วก็มีออกซิเจน แบบนี้นะ โอเคนะลูกนะ ทีนี้จากนั้นครับลูกก็ทำให้อะตอมล้อมรอบเนี่ยมันครบ octet ลูกก็บอกว่าออกซิเจนหมู่6ต้องการ2แขนลูกก็เติมไป2แขน ลูกก็เติมไป2แขนกับ2แขนถูกไหมครับ จากนั้นครับลูกก็เติมอิเล็กตรอนให้ออกซิเจนครบ octet ถูกไหมออกซิเจนหมู่6ถูกไหมครับเกิด2แขนลูกก็เติมอีกกี่คู่ครับ2คู่นะลูกนะ2คู่ลูกก็เติม2คู่ จากนั้นเช็คอิเล็กตรอนซิลูกเติมอิเล็กตรอนไปกี่คู่เนี่ย1 2 3แล้วก็4คู่4คู่ก็8อิเล็กตรอน แล้วก็เกิดพันธะไปแล้วกี่ขีดครับ4ขีดหรือ4แขน4แขนก็คือ4คู่4คู่ก็8อิเล็กตรอน ลบ8ลบ8เป็นลบ16 18ลบ16เหลือ2อิเล็กตรอน2อิเล็กตรอนลูกก็ต้องมาเติมที่อะตอมกลาง ถูกไหมลูก ลูกครับจากนั้นลูกก็เขียน formal charge ครับเพื่อเช็คความถูกต้องนะครับอย่าลืมเขียน formal charge นะ คุณครูก็จะเขียน formal charge ด้วยปากกาสีส้มนะครับออกซิเจนเห็นไหมถ้าเกิดพันธะคู่ formal charge เป็น0อันนี้ก็0เกิดพันธะคู่ส่วนไนโตรเจนหมู่5ก็เอา5ตั้งจากนั้นเอาขีดกระจุดไปลบนะครับเอา5ตั้งลบด้วยขีดกระจุดมี4ขีดกับ2จุดก็เป็น6เอา5ลบ6ได้ลบอะไรลูกลบ1เพราะนั้นสูตรโครงสร้างนี้เหมาะสมไหม ไม่เหมาะสมครับคำตอบคือไม่เหมาะสมทำไมเขาไม่เหมาะสมล่ะฮะ ลูกครับลูกจำได้ไหมครับ ธาตุที่มีค่า EN สูง formal charge ควรจะติดอะไรลูกจะติดลบมากกว่าในกรณีนี้ออกซิเจนเนี่ย EN สูงกว่าไนโตรเจนเพราะนั้น formal charge ของออกซิเจนน่าจะติดลบมากกว่าแต่อันเนี้ยไนโตรเจนดันมาติดลบไงเพราะฉะนั้นสูตรโครงสร้างนี้จึงไม่เหมาะสมโอเคป่าว พอไม่เหมาะสมทำไงครับลูกครับ หลักการนะถ้าไม่เหมาะสมให้ลูกลองย้ายพันธะคู่ครับหมายความว่าลูกให้ลบแขนไปหนึ่งแขน จากเมื่อกี้ลูกเขียนแขนคู่แขนคู่ทั้งสองข้างใช่ไหมครับพอถ้าลูกลบไปหนึ่งแขนปุ๊บ ถ้าลูกลบไปหนึ่งแขนก็เท่ากับว่าออกซิเจนก็จะได้รับอิเล็กตรอนคู่อีกหนึ่งคู่ งงไหมลูกตรงนี้ เงียบๆอย่างเงี้ยถ้าเงียบๆอย่างเงี้ยลูกโง่แน่เลยเดี๋ยวครูสอนเอาใหม่นะครับเอาใหม่นะ <laughs> ลูกครับเมื่อกี้ลูกเขียนสองนี้ใช่ไหมถูกปะ พอครูบอกว่าอย่างเงี้ยมันไม่เหมาะสมเพราะว่าไนโตรเจนมันติดลบซึ่งจริงๆออกซิเจนควรจะติดลบมากกว่าครูก็เลยลบแขนไปหนึ่งแขน พอลบไปหนึ่งแขนเท่ากับว่าหนึ่งแขนก็คือหนึ่งคู่หนึ่งคู่ก็คือ2อิเล็กตรอนจากนั้นลูกก็เอา2อิเล็กตรอนที่ลบไปเนี่ยมาเติมออกซิเจนเพื่อให้ออกซิเจนครบออกเตตเหมือนเดิมเข้าใจยัง ทุกข้อคุณครูก็จะทำแบบนี้นะลูกจำหลักนี้ไว้เลยนะถ้าโครงสร้างไหนไม่เหมาะสมให้ลูกลบแขนแล้วก็เอาแขนที่ลูกลบนั้นน่ะ ไปเป็นอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวแล้วไปเติมที่ออกซิเจนโอเคไปโอเคไหมครับ จากนั้นลูกก็มาดู formal charge ใหม่ เห็นไหมลูกออกซิเจนครับเมื่อกี้ออกซิเจนลูกเติม2แขนมันไม่เหมาะสมแต่ทีนี้ลูกลบไป1แขนปุ๊บเป็นยังไงครับ เหลือแขนเดียวเพราะนั้นออกซิเจนเกิดพันธะเดี่ยวหรือ1แขนเนี่ย formal charge จะเป็นลบอะไรนะลูกจะเป็นลบ1ถูกไหมฮะเป็นลบ1นะครับ เป็นลบ1จากนั้นนับของไนโตรเจนครับ formal charge เป็นเท่าไหร่ มี3ขีดกับ2จุดก็เป็น5เห็นไหมหมู่5ก็5ลบ5ได้0ถ้าแบบนี้โอเคยัง ถ้าแบบนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับเพราะว่าอย่างน้อย formal charge ก็ต่ำๆแล้วออกซิเจน EN สูง formal charge ก็ติดลบ โอเคนะเพราะนั้นสูตรโครงสร้างนี้จึงน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดนั่นเองครับ เวลาลูกเขียนอย่าลืมวงเล็บด้วยนะ แต่ถ้าลูกไม่วงเล็บลูกก็แสดงประจุตรงออกซิเจนตรงนี้ก็ได้ให้รู้ว่าตรงนี้ formal charge เขาติดลบเป็นลบ1อะไรอย่างเงี้ย บางคนเถียงครูอีกครับ ครูขาแล้วหนูทำอย่างนี้ได้ไหมคะ ครูขาเมื่อกี้เขาบอกครูลบ1อันค่ะครูอยากหนูลบ2อันได้ไหมคะก็เป็นอย่างนี้ค่ะครูขา ถ้าเมื่อกี้ใช่ไหมเมื่อกี้นะเมื่อกี้ครูลบด้านนี้ก็มี6ใช่ไหมถ้าหนูลบด้านนี้อีกคู่หนึ่งอะค่ะจำไม่ได้ไหมครับหลักการที่ครูสอนถ้าหนูลบไป1ขีดหนูต้องเอาอิเล็กตรอนอีก1คู่ไปเติมที่ออกซิเจนเพราะว่า1ขีดคือ1คู่ถูกไหมลูก อย่างเงี้ยค่ะหนูเอาอย่างเงี้ยได้ไหมคะ แล้วลูกก็ลองมาดูนะครับ อะไรมันเด้งขึ้นมาครับลูกครับ <laughs> เสียงนะครับลูกครับลองหา formal charge ดูนะออกซิเจน1แขน1แขนก็ลบอะไรลูกลบ1ถูกไหมครับออกซิเจนอันนี้1แขนก็ลบ1ทีนี้ลูกดูไนโตรเจนต่อ นะครับ ลูกดูไนโตรเจนลูกดูไนโตรเจนไนโตรเจนเป็นธาตุคาบ2ต้องครบ octet ใช่ไหมแต่ลูกดูอะตอมกลางสิลูกครบ octet ไหมเนี่ย อันนี้1แขนก็2อิเล็กตรอนอันนี้อีก2เป็น4อันนี้อีก2เป็นอะไรเป็น6แล้วออกซิเจนครบ octet ไหม ไม่ครบ octet อ่ะ พอเขาไม่ครบ octet เหมาะสมไหมเนี่ยไม่เหมาะสมโอเคไหมเพราะนั้นลูกจะเขียนแบบนี้ไม่ได้ มันจะทำให้ไนโตรเจนไม่ครบ octet นั่นเองครับลูกครับ เข้าใจเปล่า นะครับเพราะนั้นแบบนี้ก็เลยเขียนไม่ได้ ก็เลยเป็นสูตรที่ไม่เหมาะสมนั่นเองโอเคไหมเพราะอะตอมกลางไม่ครบ octet นั่นเอง เห็นไหมครับลูกจะสังเกตว่าพอเราเรียนเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยบางสารสามารถเขียนโครงสร้างได้ตั้งหลายแบบแน่ แต่แบบไหนที่จะเหมาะสมที่สุด ลูกต้องดู formal อะไรครับ formal chart ประกอบด้วย โดย formal charge ควรจะน้อยๆ ถ้าที่ค่า EN สูง formal charge ควรจะติดลบโอเคไหมแต่ไม่จำเป็นต้องติดลบทั้ง2อันนะไม่จำเป็นโอเคไหม นะครับ ต่อมาครับ ลูกครับดู ClO 2ลบนะครับ ClO 2ลบ ตอนนี้นะครับ อันนี้นะครับ <coughs> อ่านว่า chlorous ion นะครับ อ่านว่า chlorous ion ตัวนี้จำไม่ได้ไม่เป็นไรเนาะแต่ตัวนี้จำให้ได้นะ แน่นอนครับ Cl เป็นอะตอมกลางเหมือนเดิมเลย ก็ว่า Cl เป็นตรงกลางแล้วออกซิเจนก็เป็นอะตอมล้อมรอบครับ จากนั้นครับลูกครับทำให้ออกซิเจนครบ octet ก่อนครูก็เขียน2แขน อันนี้ก็2แขน จากนั้นเติมอิเล็กตรอนครับ คุณครูลืมรวมอิเล็กตรอนโทษทีนะลูกรวมสิ คลอรีนหมู่7เป็น7อิเล็กตรอนออกซิเจน6 6 2เป็น12 12บวก7ได้19รับมา1ก็เป็น20นั่นเองนะครับโอเคนะจากนั้นเติม ออกซิเจนครับลูกครับ เติมออกซิเจน2คู่นะเพื่อให้ครบ8ถูกไหม ครับจากนั้นครับลูกเติมกี่อิเล็กตรอน8อิเล็กตรอนถูกไหมนับจุดสิมี8จุดก็ลบไป8จุด จากนั้นเรามีกี่ขีดนะครับ4ขีดก็8ก็ลบไป8 8เป็นจะ8 8 64ไม่เอานะครับ8กับ8เป็นลบ16 20ลบ16เหลือ4อิเล็กตรอน4อิเล็กตรอนก็คือเท่าไหร่คู่ครับ2คู่ก็มาใส่ที่อะตอมกลางถูกไหมลูกนะครับจากนั้นเช็ค formal charge ครับเพื่อหาโครงสร้างที่เหมาะสมที่สุดในโลกสำหรับสารนี้นั่นเองนะครับมาดูกันเลยออกซิเจนเกิด2แขนหรือพันธะคู่ formal charge เป็นอะไรนะลูกเป็น0อันนี้ก็0ทีนี้มาดูคลอรีนครับคลอรีนหมู่7ก็เอา7เป็นตัวตั้งจากนั้นมี4แขนถูกไหมลูกมี4แขนกับอีก4จุด4แขน4จุดก็รวมเป็น8เอา7ลบ8ได้ลบอะไรลูกลบ1เหมาะสมหรือยังครับ ไม่เหมาะสม ทำไมถึงไม่เหมาะสมเพราะออกซิเจน EN สูงกว่าคลอรีนควรจะติดลบแต่ตรงเนี้ยคลอรีนมันดันติดลบเพราะนั้นเหมาะไหมลูกไม่เหมาะไม่เหมาะลูกก็ลบพอลบให้ลูกนะครับลบแขนไป1แขน โอเคนะครับ ถ้ามันยังไม่เหมาะลูกก็ลบไปอีกแขนหนึ่งโอเคป่ะลบไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเหมาะลบไป1แขนถ้าลูกลบไป1แขนก็หมายความว่าอะไรครับลบไป1แขนลูกก็เติมอิเล็กตรอนที่ออกซิเจนอีก1คู่โอเคไหมครับ จากนั้นหา formal charge ใหม่ครับลูกครับออกซิเจน1แขน formal charge เป็นลบอะไรลูกลบ1จากนั้น formal charge คลอรีนครับ มีกี่จุดนะ4จุดแล้วกี่แขน3แขนก็7แล้วคลอรีนก็อยู่หมู่7เห็นไหม7ลบ7ก็ได้อะไรลูกได้0นี่เพราะนั้นตรงนี้เหมาะสมยังเหมาะสมแล้วเหมือนข้อแรกเลยถูกป่ะ พอเขาเหมาะสมแล้วครับลูกครับ ลูกก็ใส่วงเล็บ นี้แล้วก็เขียนว่าลบ1ก็ได้นะครับโอเคนะ เข้าใจไหม นะครับ ต่อไปเลย